หลังจากที่ Go Now ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากนักลงทุนทองคำทั่วประเทศนะคะฮั่วเซ่งเฮงก็ได้พัฒนาฟีเจอร์ใหม่เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถออมทองผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการออมเพื่อทำกำไร หรือออมเพื่อให้ได้ครบตามน้ำหนักทองคำค่ะ ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มออมขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้น สามารถลงทุนได้ทุกวันและทำกำไรได้ทันทีที่โอกาสมาถึง ถือเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกและก็สบายมากๆเลยค่ะ ออม NOW เนี่ยสามารถสมัครได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Go Now เลยนะคะ ไม่ต้องมาที่สาขาไม่ต้องใช้เอกสาร เพียงใช้แค่บัตรประชาชน แล้วก็สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้น ออมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 1,000 บาท สูงสุด 100,000 บาทต่อ 1 ครั้งการออม แต่ว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ จะออมกี่ครั้งก็ได้ พอน้ำหนักครบเนี่ยเราก็สามารถถอนเป็นทองคำแท่งออกมาเก็บไว้ได้นะคะ หรือจะขายผ่านแอปพลิเคชันเพื่อทำกำไรก็ได้เช่นกัน โดยการซื้อขายเนี่ยจะเป็นในลักษณะ real time ผ่านบัญชีธนาคารที่เราผูกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น SCB Easy K Plus หรือบัวหลวง M Banking โดยค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ออมทองกับฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ โดยแบบแรกจะเป็นการออมผ่านออม NOW ภายใต้แอปพลิเคชัน Go Now แบบที่ 2 จะเป็นการออมทองตามใจผ่าน Line Official ของฮั่วเซ่งเฮง และแบบที่ 3 จะเป็นการออมทองรายเดือนค่ะ ออม NOW เนี่ยค่ะ เราสามารถกดคำสั่งออมด้วยตัวเองได้เลยตลอดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ โดยจะมียอดขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทต่อ 1 ครั้งการออม ในขณะที่การออมผ่าน Line เนี่ยเราสามารถทำธุรกรรมได้ระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์ การออมแบบตามใจจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทต่อ 1 ครั้งการออม ส่วนออมรายเดือนนะคะ ระบบจะหักบัญชีที่เราผูกเอาไว้แบบอัตโนมัติในทุกๆเดือน ในจำนวนเงินที่เรากำหนดค่ะ สรุปแล้วออม NOW ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนในทองคำแต่เงินทุนอาจจะยังไม่สูงมาก ปลอดภัย มั่นใจ จะเก็บไว้ในระบบเพื่อขายทำกำไร หรือว่าจะออมให้ครบจำนวนและถอนมาเป็นทองคำแท่งก็ได้ทั้งหมดเลยค่ะ